สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2565 กันนะครับอันดับแรกเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ52 บาท 50 สตางค์นะครับสำหรับวันนี้ราคายังทรงตัวอยู่ที่เดิมนะครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาก็จะอยู่ที่56 บาท 80 สตางค์ครับวันนี้ราคาทรงตัวอยู่กับที่ครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคาที่58 บาท 11 สตางค์ปรับตัวลดลงไปที่ 7 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้จะได้ที่ 48 บาท 20 สตางค์ครับปรับตัวลดลงไปที่ 10 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้จะได้ที่ 24 บาท 10 สตางค์ครับปรับลดลงไปที่ 5 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงราคา 26 บาท 52 สตางค์ครับปรับลดลงไปที่ 4 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืนราคาก็อยู่ราว 28 บาท 90 สตางค์ครับวันนี้ปรับลดลงไปที่ 9 สตางค์นั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้กิโลกรัมละ 31 บาท 9 สตางค์นะครับสำหรับวันนี้ก็ปรับตัวลดลงไปที่ 6 สตางค์ตามยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับและก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกยท.นั่นเองครับและสุดท้ายนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมตารางการซื้อและการขายของยางพาราต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ